empeo เป็นระบบที่ใช้งานผ่านคลาวด์เราสามารถเข้าใช้งานระบบได้จากทุกที่ การันตีด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง และถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัย นอกเหนือจากที่ระบบเนี่ยจะมี username แล้วก็ password ในการล็อกอินเข้าใช้งาน เรายังมี PIN code ในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้อยู่ในระดับเดียวของแอปธนาคารเลย และเรายังมีฟีเจอร์ ทู เอฟ เอ นะครับ หรือว่า Two Factor Authentication ที่ให้คุณยืนยันตัวตนผ่านตัว Microsoft Authenticator หรือว่า Google Authenticator ก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเงินเดือน นอกจากนี้ empeo เนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของระบบ HR เพื่อไปให้ถึงขีดสุด ทั้งการทำ Single Sign-On ผ่านตัว Office สามหกห้า หรือว่าตัว Google G Suite และยังมีการเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบอื่นๆ ผ่าน เอ พี ไอ Integration ที่สามารถรับส่งข้อมูลได้อย่างทันใจ โดยที่เราไม่ต้องทำงานซ้ำกัน สอง ที่ และที่สำคัญเรามี Mobile Application รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเราได้จาก App Store แล้วก็ Play Store ได้เลย